ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
นี่นะคะ คือถ้าจะไปมัวเพาะมันจะช้านะ
อืมพี่ละวันก็ซื้อไปปลูกที่หลังบ้านโคกจำปาดง
ก็เลยซื้อมะละกอ มะละกอเขาบอกแขกดำนะคะเอฟ
โคกหนองนาลุงพลเพื่อนก็จะไปปลูกหลังบ้าน
ซี แล้วส้มตำ และนี่ก็คือนี่เลย
อ้าวหนึ่งพี่ละวันซื้ออะไรบ้าง
มะละกอ มีมะละกอเขาบอกแขกดำแล้วก็กะเพราอันนี้ก็ต้นใหญ่แล้วเดี๋ยวเริ่มมีดอกแล้วแม่
ดีจัง
พอมีดอกแล้วเดี๋ยวเวลานั้นมันก็จะแพร่พันธุ์ได้เร็ว
อืมใช่ค่ะเพาะพันธุ์
แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นมะเขือมะเขือเปราะนะคะมีลูก <laughs> สิ
มีลูกแล้ว
ไปลงดินก็กินได้เลยนะคะ
สงสัยจะเก็บกินเย็นนี้แหละ <laughs> เอ้ย
<laughs> แล้วอันนี้ อันนี้ก็เป็นต้นแมงลักนะคะนี่ก็เริ่มมี
อืม
ดอกเริ่มแห้งแล้วแม่
อืมพี่ละวันนะคะ
นี่นะคะก็อะไรที่มันใช้เรียนนี่ต้นต้นแคนี่ก็เอาไปปลูกเวลาเราเด็ด
ดอกแค
เราตัดก็จะแตกเร็วก็คงจะได้กินเร็วๆตอนแรกก็กินยอดเดียวไปก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีก
แล้วนี่ใบมะกรูดนะคะเวลา
สำคัญเหมือนกัน
ใช่สำคัญคือถ้าเราจะทำต้มยำหรืออะไรเนี่ยเราไปหาซื้อบางทีมันยาก แล้วถ้าซื้อมาปุ๊บมันจะต้องซื้อเยอะเกินความจำเป็นแต่ถ้าอยู่ที่ต้น เราก็ใช้แค่ใบสองใบก็ ใช้ได้แล้วนะคะนี่ ใบที่แอดลอมซื้อไปนะคะก็จะปลูกหลังบ้านนี่แหละนะคะ เอฟ ซี
ใช่ค่ะจะได้ไม่ต้องวิ่งเนาะ
ใช่ท่านี้ก็เราก็ คือคิดมานานแล้วแหละว่าจะปลูกพวกนี้แต่ไม่ได้ลงมือทำสักที
ต่อไปเขาก็บอกว่าถ้าจะไปเอาใบมะกรูดก็ต้องไปบ้านพี่ละวัน
<laughs> ได้เลย
อืม
ส่วนโหระพานั่นเดี๋ยว เวลานั้นถ้าเราไปซื้อมาแล้วมันมันปลูกง่ายกิ่งมันไปชำก็ได้
โอ้
แต่กะเพรานี่มันต้องมีเม็ดมีอะไรของมัน
ค่ะ
นี่นะคะ เอฟ ซี ก็ได้พืชผักสวนครัวแล้วนะคะ
ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็
ใบมะกรูดต้นแคดอกสีขาวต้นแมงลัก
เดินทางต่อใช่
แล้วก็มะเขือ กะเพรามะละกอนะคะ ก็ เยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าเรา
เยอะแยะ
ไม่รู้จะซื้อ
เยอะมาก
อะไรก็นี่แหละเราใช้ในชีวิตประจำวันของเราแล้วนะคะนี่
นี่นะคะพ่อดู
ต้นอะไรนะ
ดูละเอียดมากว่ามันคืออะไรเคี้ยวเสวยเนาะ ดอกไม้ประดับก็มีนะ อ้าวต้นหมากเป็นดอกแล้วตัวนี่ อืม
อันนี้อะไรนะแม่มะขาม
มะกอกน้ำ
ไม่ได้
รอบนี้เอากี่อย่างพ่อ
สอง
สองอย่างมะกรูดกับมะกอกเอาโถพัดกันแถเนาะ
สองกอ
มะกรูดกับมะกอก
เอาสองกอ
พ่อเอาสองกอไป
อืม
อะไรคือ
กูดกับกอก
กูดกับกอก
บ้านเราสี่กอใช่ไหม
อ๋อนั่นสี่กอนี่สองกอ
<laughs>
ได้มะกรูดกับมะกอกมะกอกน้ำเหรอแม่
จ้าไปกินเมี่ยง
อ่า
กินใบมันก็ได้พี่ละวันกับลาบกับอะไร
อ๋อ
อืม อีกละต้องลบก่อน โอ้กระดุมทองมีหลายรูปแบบเนาะ ไม้เลื้อยไม้อะไรของแกนี่อ้าวกล้วยอะไรนี่พ่อ กล้วยยังตรงแต่งนี่
ตามเพิ่นรู้เหรอ
คืองามเธอนี่ล่ะ เล่าขายอยู่บ่ล่ะ เห็นอยู่วัดพระอาจารย์ก็มีนะแบบนี้นะ
โอ้ไม้ดอก
พี่ละวัน
จ้า
มาดูนี่เขาเอิ้นว่าหยังนี่ แต่มันกินไม่ได้หรอก
อะไรแม่
นี่เป็นช่อๆนี่
เขาเรียกอะไรเคยเห็นอยู่แต่เรียกไม่ถูก
ไม่รู้ต้องถาม เจ้าของเพิ่น
อันนี้พวกไม้ประดับมั้ง
มันก็สวยเนาะมันมันเหมือนกล้วยเหมือนอะไร
ใช่ เอาไปปลูกที่เขามีบ้านสวยๆเอาไปปลูก้
โอ ขายแบบใดล่ะนี่
โอ้นนเฟื่องฟ้า
เอาไปมันชอบน้ำแบบนั้นน่ะ
อืม
กล้วยอะไรนี่
บ่ฮู้บ่เพิ่นว่านะ บ่จักบ่ล่ะวะ
อันนี้แหละเขาไปไหว้พระ
อันนี้เหรอ
แม่นบ่
แม่นอยู่บ่เพาะ
ฮะ โน้
อืมว่าไปแล้ว
เอาไปจัดแจกันไหว้พระ
จัดแจกันเห็นอยู่ เยอะมากโอ้แกเปลี่ยนมุมแล้วเนาะเอาย้ายไปทางอื่นแล้ว
เปลี่ยนยี่ห้อแล้ว
เปลี่ยนมุมแล้ว โอ้ย อันนี้หมากเหลืองบ่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เฟื่องฟ้าฤดูนี้ไม่
นี่ดินเขาขายยังไงเนาะ
ไม่ค่อยจะออกดอก
ดินเขาขายยังไง
ดินนี่ก็น่าจะ
เจ็ดถุงร้อยบ่
เจ็ดเจ็ดถุงร้อยหรือเปล่า
เหรอ
เจ้าของเพิ่นอยู่ฝั่งนู้นเนาะ ถุงหนึ่งก็น่าจะยี่สิบมั้งแม่ว่า ยี่สิบบาท
ขากลับเราก็ซื้ออาอยากซื้อ
อ๋อ
อืม
แวะซื้อเอา
เราไปซื้อขากลับ เอาไปเจ็ดถุง
เนี่ยเจ็ดถุงไปจัดการคิวคิวขึ้นรถ
ขึ้นรถเราจะลงไว้นำกันอยู่ที่บ้านไร่
อืมก็
เอาไปลงไว้ทิ้งไว้นั่นแหละ
ไปก็เอาขึ้นรถไป
ถ้าลืมเอากลับก็จะปลูกนั่นเลย
โอ้อันนี้หนูอยากได้อยู่ได้พ่อนี่ มีอยู่บนหมากแก่ๆนี่สิคอเอาน้ำเหล้านี่
ยังบ่ทันแก่
อันนี้เขาเรียกว่าต้น อะไรนะบานไม่รู้โรยใช่ไหมบานไม่รู้โรยอันนี้ แม่นอีหลีบานไม่รู้โรย
งานหมูมันคือโรย
มันจะมันจะเป็นสีม่วง
ยามไรมันจะโรย
เข็มนี่ทำไมงามจัง เข็มชมพูนี่พ่อ โอ้โหดอกใหญ่นะคะเนี่ยเข็ม ก็จะมีหลายๆอย่างมากเลยนะคะเนี่ยโอ้อันนี้ต้นอันนั้นต้นจันผา ต้นโกศล
นี่พาทำเป็น
แม่มีแล้ว เป็นหมากทั้งปีนั่นแหละสามฤดูน่ะ โอ้อันนั้นหกหลงบ่ หกหลง อันนี้มันอะไรพ่อนี่ที่เราเคยเห็นเขาซื้อมานะนี่ มาดูมันก่อน นี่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  โอ้ไก่ขันนี่นี่มันมันทำไมสีงามแท้
มันสามสี มันหยังเหรอ
ไม้ประดับนั่นแหละ หลายอยู่เนาะ
อืม
พุ่นทั้งพุ่นก็มีหลายขนาดเลย
อันนี้เลยนี่ มันหยัง ตอน
อันนี้อันนี้คืออ๋อที่บ้านเขาปลูกเหรอหรือว่าที่เขาเอาไว้ขาย
พิรวันมะม่วง มะม่วงดกมาก
ปลูกอันนี้นะ เอามาขายแต่ไม่ได้ขายก็ฝังไว้เลย
เขาก็เลย
อันนี้มันแบบขายไม่ได้จนมีลูกเหรอหรือว่ายังไง
เวลาเอามาขายถุงมันขาดก็เลยเอา
ตั้งไว้เลยแกก็
อืม
อันนี้เราเอาดินถมๆไว้ แก้วขมิ้น
อ๋อ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นกินอร่อยไหมเนาะ
อร่อยนะมัน
แล้วถ้าเกิดมีคนมาซื้ออย่างนี้ขายต้นเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยต้นโตนะเนี่ย
หือ มันเหรอคะ เอาไปไม่ได้หรอกถ้าไม่เอาแมคโครขุดเอา
แล้วมันแล้วมันตายเนาะ
อยากรู้ว่ามันยังไงก็ขอซิมไปดู
ชิม
เนี่ยเพื่อนบอกให้ชิมเอาไปเลยพ่อหนึ่งลูก
นี่ลูกนี้เนี่ยพ่อ
เป็นสองเป็นสองสามรอบแล้วได้เด็กน้อยเขาก็กิน
ให้เพื่อนนั่น
อ้าวสามรอบแล้วนะน่ะแก้วขมิ้นไม่ใช่ธรรมดานะ
พ่อเหรอ
เอาตุดตุดติด
นี่พ่อลูกนี้นี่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 
อือฮึ ลูกไหน
แบบไหนคะคุณป้ามันจะมัน
มันแก่ไหมเนี่ย
อยากให้
อันไหนแก่ให้เพื่อนดูให้หน่อย
เลือกเอาเลย
นี่
เอาเอา
แก่ไหม
บ่แก่นี่ยังไม่
ลูกเดียวพอ
ไหนอะไรแก่อะพ่อ
แก่
มันสีแก่แล้วออกมุนมุน
แก่มันก็เข้มไงสีเข้มเข้มมุนมุน
นู่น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 ทางนู้นนะพ่อนู่นนู่นนู่นในโพรงนู้นนู่นนู่น
ตรงนั้นที่เป็นมะม่วงแรดตรงนั้น
นี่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 ที่สำคัญคือถามแกนี่นี่นี่ต้นแย่แย่บ่แม่
อ้าวที่เนี่ยเหรอเอาคนละพันอีกเหรอ
อันนี้ ไม้แย่แย่เขาอยู่ทั้งภูภู
เออเอา
ไหนแม่แย่แย่
อันนี้จะเป็นไฟคุณคุณเลือก
แพงไหมล่ะแย่แย่น่ะ
อ้าวแม่เปรี้ยวไหมพ่อ
จะดูบะ
ใช่ค่ะ
มะม่วงก็
มะม่วงหาวมะนาวโฮ
ว้า วมะนาวก็ฮู้
ม่วง สวัสดีนะคะ
อื ม
กินกับน้ำเกลือเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกแม่พอชิมดูเฉยๆ
เล็กน้อยเขาไปป่า
ปาดยังกระยาดอกเอามาฟักโลด ชิม โอ้มันมันโอ้เหลืองแล้วนั่นนั่นพิละวัน
บอกมันเริ่มเหลืองแล้ว
อือ
แก้วขมิ้นที่เขาไปซับถุงขายนะเป็นหมาในถุงที่เขาซับถุงขาย
อื ม เหลืองอ๋อยเลย
ลูกละยี่สิบบาทที่เขาขาย
โอ้น่าอร่อย นี่นะคะมาก็ได้ชิมด้วยพี่ละวันชิม
อันนี้แก้วอะไรนะ
แก้วขมิ้น นี่นะคะเราก็ได้ทั้งกินมะม่วงและทั้งซื้อต้นไม้ได้กลับไปปลูกเนาะทีละเล็กทีละน้อยนะคะนี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะมันหรือเปล่า
อ๋อแก้มปริเลย
มัน
มันมันมันตอนแรกมันมันนั่นตรงแก้มก่อนเลย
มัน
จิตแก้มเนาะ
มันอยู่ในแก้ม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ถ้ากินกับ ของหวานอร่อย